สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต ร่วมกับชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ต จัดโครงการยกระดับสร้างโอกาสการค้าสำหรับผู้ประกอบการย่านชุมชนเมืองเก่า Phuket Old Town Market เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สโมสรไทยหัว ไทยหัวคลับ โครงการยกระดับและสร้างโอกาสการค้าสำหรับผู้ประกอบการย่านชุมชนเมืองเก่า Phuket Old Town Market ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต ร่วมกับชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ต ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม กิจกรรมหลักในการดำเนินโครงการอันได้แก่ กิจกรรมหลักที่ หนึ่ง การพัฒนาสินค้า เพื่อพัฒนารูปลักษณ์ของแบรนด์ หรือบรรจุภัณฑ์ให้เหมาะสมกับสินค้าและบริการ สอดรับกับความต้องการของตลาด จำนวนไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ราย ซึ่งดำเนินการไปแล้วเสร็จในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีผู้เข้าร่วมโครงการ และได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์กว่า ห้าสิบ ราย กิจกรรมหลักที่ สอง การจัดทำสื่อและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อนำเสนอสินค้าและบริการที่ได้รับการพัฒนาในรูปแบบรายการ หรือสารคดี จำนวนไม่น้อยกว่า สาม ตอน ซึ่งได้เริ่มดำเนินการถ่ายทำตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนำผู้ประกอบการในย่านชุมชนเมืองเก่าที่เข้าร่วมโครงการ มามีส่วนร่วมในการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ และรายละเอียดสินค้าของผู้ประกอบการ ให้เป็นที่รู้จัก และสามารถสร้างการรับรู้ผ่านสื่อโซเชียลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และกิจกรรมหลักที่ สาม การจัดกิจกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าที่ได้รับการพัฒนา เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงาน รูปแบบของสินค้าและบริการ และจัดกิจกรรมจับคู่เจรจาธุรกิจ โดยจัดงานจัดแสดงสินค้าถึง สี่ ครั้งด้วยกัน ในทุกวันอาทิตย์ บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชินี หรือลานมังกร ณ ตลาดใหญ่ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา